ลอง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 ว่ายท่านี้ ไม่เอาเลยเหรอโอ้โหแล้วจะไปแล้วมันจะไปท่านางเงือกอะไรยังไง ไปไง ทีนี้
คุณชูก็ได้
หัวชนเดี๋ยวหัวชนทีนี้ ทีนี้พออาปากหายใจอย่าหายใจทางจมูกเนี่ยหายใจทางจมูกน้ำน้ำในโพรงจมูกมันจะเข้าหูขึ้นจมูก เดี๋ยวให้ เตะขาแล้วหมุนแขน บิดหน้าหายใจก็คือเป็นท่านี้ ดูหายใจข้างขวาเป็นแบบนี้ นะทีนี้จะได้ไม่เหนื่อยขึ้นจะได้จะได้เหนื่อยน้อยลงเป็นท่านี้
พี่ปายมาป้างดูเขานะแป๊บนึง
คุณชูหายใจกี่ครั้ง ไม่ได้ดู
มันดู
หายใจแค่หนึ่งครั้ง
มันดู มันดูโอทู
อ่าหายใจแค่หนึ่งครั้ง อ่าเตรียมจากนี่ไปถึงนู่น
หายใจแค่หนึ่งครั้ง
ใช่ขึ้นหายใจแค่หนึ่งครั้งแต่แล้วก็หมุนแขนไปต่อตลอดแล้วตีเท้าตลอด เตรียมหนึ่ง สองไป ไปเวลาปลายบิดหน้าหายใจแล้วปลายเท้าไม่ติด เท้าหนึ่งไม่ติดมันก็ตรง